สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่าน สวัสดี FC ทุกๆคนนะครับที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมแล้วก็รับฟังนะครับทางช่อง YouTube อาจารย์หมีพาเฮงอยู่ในขณะนี้นะครับผม วันนี้ครับวันอาทิตย์ ที่ 11 มิถุนายน 2566 เนาะทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับก็เอาแนวทางฮานอยมาแบ่งปันให้กับ สมาชิก FC เหมือนเดิม นะครับผมก่อนจะไปรับชมแนวทางนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องอาจารย์หมีพาเฮงไว้ด้วยนะครับทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดแนวทางในคลิปต่อไปเวลาอัปเดตเวลาเอาแนวทางมาแบ่งปันเนาะนะครับ และใครที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่ม VIP กับอาจารย์หมีพาเฮงนะครับก็สามารถกดที่ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ได้เลยเพิ่มเป็นเพื่อนแจ้งน้องแอดมินว่าขอเข้ากลุ่ม VIP อาจารย์หมีพาเฮงนะครับผมง่ายนิดเดียวเนาะลิงก์ปักอยู่ใต้คลิปนี้นะครับ อ่ะผลงานนะครับ ผลงานเมื่อวานนะครับก็ยังถือว่า เดินดีเนาะก็กลับมาแตกอีกแล้วนะครับอาจจะแตกไม่ค่อย เยอะเท่าไหร่ไม่เด้งเท่าไหร่แต่ก็ ยังดีพอได้ค่าปลาทูอยู่เนาะ นะครับ อ่ะออกตัวไหนครับทุกคนนะครับเมื่อวานนี้แตกฮานอยพิเศษรอบแรกเนาะนะครับผม3ตัวบนครับ3ตัวบนออก514นะครับ514นะครับล่าง74เนาะนะครับ ล่าง74นะครับทุกคนก็เข้าสายรูด7นะครับ74ก็เข้าตรงๆคือตัวนี้นะครับยินดีด้วยนะครับผม เข้าตัวเจาะตรงๆนะครับตัวเจาะแตกตรงๆมาเป็นรอบแรกเลยนะครับผม บางคน รับทรัพย์เข้ากระเป๋ารอบแรกแล้วก็หยุด นี่ก็คือ เป็นกฎ กติกาของตนเองนะครับผม แตกรอบไหนหยุดรอบนั้น ก็ดีเหมือนกันนะครับนี่คือกฎกติกา นะครับคติเตือนใจของตนเองก็พูดง่ายๆเนาะ นะครับผมอย่างที่เขาพูดนะครับมีกฎ ในการเล่นในการลงทุนนะครับได้แล้วให้หยุด ดีที่สุดนะครับผมก็คือแตกรอบแรก ก็รับทรัพย์เข้ากระเป๋ากันนะครับส่วน รอบปกติไม่มาเนาะทุกคนรอบปกติก็ไม่มานะครับ เข้ารอบ พิเศษรอบเดียวเมื่อวานนี้อ่ะไม่เป็นไรเนาะสายรูดก็เข้าอยู่นะครับ วันนี้นะครับขอให้แตกต่อก็แล้วกันนะครับ วันนี้จะแตกต่อไหมทุกคนนะครับก็ คอยดูนะครับ คอยดูว่าแนวทางของวันนี้ เนาะอ่ะให้ดูกันเลยนะครับนี่คือแนวทางของวันนี้ก็แล้วกันนะครับดูกันเลย อ่ะ ตามนี้นะครับวันนี้ฟัน8รอง7ทุกคน นะครับเอามาแบ่งปันแล้ว นะครับผมเอาแนวทางมาแบ่งปันให้แล้วนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฟัน8รอง7นะครับสายวิ่งสายรูดนะครับอย่าลืมรูด8รูด7นะครับเจาะ81 82 83 84 70 76 78และ79 3ตัวครับ981 278 981 278ครับขอให้แตกตัวเน้นก็แล้วกันเนาะเน้น81กับเน้น78นะครับ วันนี้ฮานอยเน้น81กับเน้น78 3ตัวก็ตามนี้นะครับผม อ่ะขอให้แตกขอให้ปังครับวันนี้ นะครับผมทุกสูตรทุกการคำนวณนะครับท่านผู้ชมนะครับ FC ทุกคนทุกสูตรทุกการคำนวณครับมีเข้าแล้วก็มีหลุดนะครับผมไม่ได้การันตีว่าจะถูกหรือผิดนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นเพียงแค่แนวทางในการตัดสินใจเท่านั้นนะครับชอบค่อยตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับทุกคนอ่ะ capture หน้าจอนะครับ โอเคนะครับผมขอให้ทุกท่านโชคดีครับเจอกันในคลิปต่อไปเฮงๆปังๆร่ำรวยกันทุกคนครับวันนี้สวัสดีครับ